โอเคครับ สวัสดีครับ นี่ผมใช้นะครับ ผมจะมาแจกตัวนี้นะ เป็นฟังก์ชันของเนี่ย Special Function นะครับ เอาไอ้ที่คลิปจบละ แต่ผมแจกให้ฟรีนะ ก็ผมเห็นบางร้านเขาก็มาขายแต่ราคากันนะ ผมก็ เห็นมันหลุดมานานแล้ว ผมก็เลยแจกให้นะ
มันจะมีเลข hash ตรงนี้
ไอตัวเนี้ยดีจริงนะ
เลขสีฟ้า
ฟังก์ชันแม่งอย่างเยอะ มีดไม้อะไรมีครบอะมีดึงรถ
ก็
มีอะไรแบบสายเลื้อนอะ มีหมดอะ
ที่
มีดึง player ดึงของมาฟาร์มเลยด้วยเนี่ยเดี๋ยว
ก็
ดูดึงมาฟาร์ม
ก็ลบ9 9
เนี่ยดู
5
ปุ๊บดึง
5ก็ให้
จักดึงนานละเดี๋ยวดูก่อนข้ามก่อน
โอเค แล้วก็
นี่ครับก็
บังคับออโต้ใช่ไหม
เห็นไหม
ปล่อยไปเลย
เลข
ก็
มันจะมีอยู่นะ เวลาแบบเราเปิดเลยนะมันจะเห็นเลข ปะ
ถ้าเกิดเราเดินมันก็จะติดตัวเราแล้วครับ
ก็ เรียกดึงลงมาเฉย ก็ตามนี้ครับผมก็
มันจะติดตัวเราแล้วครับ
มีให้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็แค่มาแจกเสร็จ ก็เข้ามาแล้วก็กด ticket นะครับ นี่ ดิสผม
เราเผลอก็จะกลับมา
ที่เห็น ticket มันแค่200นี่คือผมเพิ่งกลับมาทำประมาณ 3-4 วันนะครับ เพราะว่า
น่า
ตอนนั้นนี้หมดไฟนะไม่ได้ทำแล้วก็ ผมทุกคนก็รู้นะผมทำมา 3-4 ดิสแล้วอะคนก็
P แล้วก็
4-5,000 นะครับ
Object Function นะครับ
ก็
เลย
กดเนี่ยเปิด ticket แล้วก็นี่แล้วก็บอกว่า ขอ special function ฟรีเดี๋ยวผมจะมีคนตอบ ticket นะครับ ก็ตามนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณครับ